Everybody
Crazy? Crazy?
กล่าวสวัสดีด้วยนะครับ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเห่อหมอยก็ยังดีนะครับ ก็สวัสดีครับมาพบกับผมรายการ Excel Cast Gamer ครับ ก็หน้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับทุย ก็วันนี้จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกมอะไรวะ อัน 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 อันทูไม่ใช่ Unturned Unturned ก็เป็นเกมสี่เหลี่ยม ไม้คล้ายๆ Minecraft ครับเกมบล็อกบล็อก เกมบล็อกถ้าบล็อกหลายบล็อกก็เป็นหมาครับ ก็อันนี้เป็นเกม Minecraft คล้ายๆ Minecraft เป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกเลย ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดก็เหมือนพวกเกม DayZ หรือ WarZ ก็ที่เอาชีวิตรอดแนวอย่างนั้นนะครับ ก็เห็นเกมที่มาจาก Steam ก็เป็นเกมก็น่าเล่นอยู่ ก็เอาชีวิตรอดก็สนุกอยู่ครับ หาของเอาชีวิตรอดสร้างกลุ่มฆ่าคน ช่างมันก็สร้างบ้านได้ด้วยครับเกมนี้ ก็ไปดูส่วนแถบเมนูก็มี play มีอะไรวะ ได้เป็นสร้างตัวละคร option ก็ไปดูอันนี้ก่อน สร้างตัว <laughs> มาถึงหน้าตาโคตรจิ้นลิ้นเลย ดู โอ้หน้าตาเบื่อคิคุอาโนเนะบูอ๋อ มีหมุนด้วยเถอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้หำมึงอยู่ตรงไหน <laughs> หำมึงอยู่ทางไหนเนี่ย <laughs> มึงไม่มีหำเหรอมึงเพศผู้หรือเพศหญิงเนี่ย เป็นเพศ เป็นชายหรือหญิงเนี่ย หรือว่ามึงเป็นเกย์ ก็ <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนของทรงผมครับ ไม่มีผมเลยมีผมอะไรก็ไม่รู้ วะเท่ มีกันหลังให้ด้วย กันแหลมด้วย หลังแหลม นี่เป็นผม แบบผม นี่มีข้างหน้าตั้งด้วย โมฮอคครับ โมฮอค ผมแนวแบบ โอ้กันหลังยาวด้วย ก็ <laughs> ติดใจตรงผมนี้ ผมขึ้นนิดเดียวเอง เอาผมนี้อะ สีผมก็ สีขาวแหละ ช่างมัน ไม่สนใจ ก็ไปดูของส่วนนี้ skin ก็หน้าตาก็มี โอ้ มากมาย หน้าจิ้นลิ้น มีหน้าเข้ม หน้าตาปาด พองแป้ง อึบยับ กะหน้าเดิมแหละ ฮาดี นี่เป็นอะไรฮะ สีผิว โอ้ สีขาวล้วนเลย ก็ เอา โอ้ สีเนื้อ เรืองแสงด้วย ดู <laughs> อุบวับ อุบวับ แสงวาว ประกาย เป็นประกายครับ ก็เอาสีนี้ดีกว่า เนาะ สีเข้มๆนิดนึง เป็นเข้มๆ เป็นคน แถบเอเชียก็อย่างนี้อะเนาะ ก็สำหรับกรุ๊ปก็ชื่อ นิกเนม ก็อินดี้ กรุ๊ปก็ไม่มี ก็ไปดีกว่า ไปเพย์เกมมาเลย นี่ก็เป็นแถบ อันนี้ไม่กดดีกว่า มันเป็นรูปอะไรเอ่ย อะไรก็ไม่รู้ ก็มี single player ครับ มีแบบ อะไรอะ เล่นกับคนอื่นได้ด้วย สร้างห้องเล่นกับคนอื่นอะไรอย่างงี้ เป็นเกม สร้างห้องได้ เล่นกับคนอื่นได้ สร้างห้องก็เราก็มีอยู่คนเดียวเนาะ เล่นซิงเกิลไปแหละ Gameplay ครับ ก็ส่วนนี้ map PEI map อะไรวะ มี อ๋อ Arena Garena อะไร Arena ก็เป็น น่าจะเป็น map ที่มันแบบอะไรวะ พวก ที่มันอยู่กลมๆเหรอ คนรอบๆ แล้วมาของตรงกลาง น่าจะใช่ แต่เรามีคนเดียวจะเล่นกับใครวะ แบบป่าไม้แหละเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นมัมระดับ แล้วผมมาต้อง อันนี้มาเบอร์ <laughs> ธรรมดาพอ เดี๋ยวผีมันโหด ผีมันตบแรง มัน ก็เพ กันเลย มาแล้วมาถึงแล้วมันก็จะมืดให้กูเลย เป็นเกม ภาพสวยครับ สมจริงมาก ดู กดตัวไหนนั่งวะ กด X นั่งครับ กด Z นอนนี่ อุ้ยมือ <laughs> เห็นมือตัวเองด้วย เดี๋ยว ต้นไม้ตัดไม้ได้ไหม คลิกซ้าย คลิกซ้าย ให้คลิกขวา อ๋อ ต่อยแยบครับ ปึ๊บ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  แยบ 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 เฮ้ย ภัตตาคาร เอาไปภัตตาคารก่อนดีกว่า มาถึงมึงจะมืดให้กูเลย มึงจะแบบให้กูเจอผีตอนมืดเลยใช่ไหมนี่ เฮ้ยอะไร อ๋อหิน หินดำดีครับ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ใคร เฮ้ย ใคร เฮ้ย ใคร เฮ้ย Who are you ใครเอ่ยครับ สวัสดีครับ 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 เอา เอ้ย แม่งซอมบี้ โอ้ย ซอมบี้ ดูหน้าตาซอมบี้ ยับ ต่อยมัน ต่อย ยับ ยับ ต่อย เอา โอ้ย ผีกัด โอ้ย โอ้ย เหี้ย กัดแรงยังวะ อัปเกรดลดไป 10% โอ้ เล่นด้วยไม่ได้แล้วคราวนี้ โอ้ย ผีกัดโคตรแรงเลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ผีคาน ผีคาน เฮ้ย ผีคาน อ้า ผีคาน เออ เออ โอ้ย ผีกัด ผีกัด เออ เอา โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ เอ้ย ใจเย็น โอ้โห มึงไล่กัดกูขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ ต้องดีกว่า โอ้โห กัดกูไม่เลี้ยงเลย ไหนวะ กด F ว่าไฟฉาย นี่ อีไฟฉายครับ นี่อะไรครับ เป็นอะไรวะ เป็น ขนมมั้งครับ นี่กินได้ด้วย บรรเทาความหิว เอ้า รีบกินทำไมวะ เปลือง นี่มันขึ้นไปชั้นบนครับ ก็จะมี เอ้ย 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 ตกใจหมดเลย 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 เอ้า กำ ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ดักหัวมุมเลย แม่งเอ้ยไม่ตั้งตัวเลยตายเลย ไม่เจอบ้าน เอาแก้ตัวใหม่ครับ โอ้เมื่อกี้ขนลุก <laughs> แม่งมาหัวมุมเลย มาแบบไม่นัดหมายโอ้กระโดดตะครุบหน้าเลยเฮ้ยมีบ้านคนครับ เอาไงค่อยๆย่องกูไม่สู้กับผีแล้วผีไม่โหดเฮ้ยมีผีตัวหนึ่งครับ เอาไงครับบวกเลยไหมโอ้แม่งไม่ต้องมันมาแล้วครับ ปรับ เย็บ โอ้ยเอ้ยแม่งกัดแม่งกัด โอ้โห แม่งกัดโหดจังวะแม่งไม่มีทางหลบเลยเหรอวะ แม่งกัดเอากัดเอาเลยครับอ๋อ <laughs> มันทำบ่อ <laughs> น้ำแต่ไม่มีน้ำบ่อน้ำบ่อดินเนี่ย ตักดินขึ้นมากินบาแล้วเอ้ยมีรถด้วย อ๋อเอ้ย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 เอ้าเอ้ย เอ้ารถที่ผีตาม <laughs> กูเกลียดไอ้ผีคานมึงจะคานมันเถอะเอ้าเอ้าเอ้ากัดได้ด้วย โอ้ผีคาน เอาไงครับ เอาไงเอาติดมุมติดมุมเอา โอ้โห3 รุม 1 3มึง3 รุม 1เหรอเอาเอาเอาโอ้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 ยผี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 ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไรกระสุนกระสุนเก็บมากระสุนเก็บมากระสุนเก็บรีบเก็บดีวะเออปืนอยู่ไหนเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ให้กูพักเลยมึงมาทำไมมึงปืนปืนปืนกูมีปืนแล้วเอาแล้วกดตรงไหนปืนกดตรงไหนปืนกดตรงไหนปืนกดตรงไหน ปืนอยู่ไหน ปืนปืนเอาปืนกดเลข4ปืนปืนโอเค V กด V อะไรใส่กระสุนยิงได้ไหม ยิงได้ไหมยิงไม่ตายมึงไม่ตายมึงไม่ตายเหรอ เอาเอากระสุนหมด เอาเอา มึงเอาไงมึงเอาไงเอาไงเอาไง ฮะฮะข้องใจป่ะ เอา ย้ายอ๋อคลิกขวา โอเคครับ เฮ้ยเจอปืนอีกกระบอกเว้ย ปืนอีกกระบอกเว้ย เดี๋ยวครับ นี่ V กด V คืออะไร มีกระสุนไหมมีกระสุนอยู่6นัด อันนี้ล่ะไม่มีกระสุนไม่มีเราทิ้งไป เอาทิ้งสิครับ โอเค นี้เราก็มีกระสุนมีอยู่7แม็ก แล้วก็ไม้ขีดแล้วก็ลูกกระสุนลูกซองมั้ง เราไปไหนต่ออีกครับแล้วก็มีรถนี่หว่า อ๋อ ปีนปีนโอ้ยน้ำมันจะหมด เขาไปไหนดี เขาตามทางครับซอมบี้ ซอมบอยหัวขี้ ซอมบอยหัวขี้เอาไงวะตืดตืดมีแต่เนี่ยอ๋อเอ้ยมีเจอหมู่บ้านเจอบ้านอีกครั้งนึง ออนออนออนบีบแต่ครับบีบแต่เรียก เฮ้ยมีรถ จอดครับ มาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้องรอพี่ก่อนได้ไหม อุ้ยมีเลือดด้วย อะไรครับ F เฮ้ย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 เอ้าซอมบี้เข้าบ้านไม่ได้ เอาโหเอาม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 ึงมาเลย มึงมาเลยนะกูพร้อมกูมีปืน มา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 ใครจะเอา ใครจะเอา ไม่มีใช่ไหม อันนี้อะไรครับ เราต้อง เอากระสุนหมดชิบหายแล้ว เอา ไหนไม่จำเป็นเราทิ้งไปดีกว่า นี่คืออะไรครับ เอา มันคืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ทิ้งไปดีกว่า ดรอป เหลือกระสุน7นัดนะเราใช้อย่างประหยัด นี่อะไร มันคืออะไรตะปูหรือ ตะปูทำอะไรได้อ่ะ ไม่รู้ เฮ้ยช็อตกัน โอเคเจอแล้ว เจอแล้วดรอปดรอปเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยผีคาน ผีคานโอ้โหมึงมาไม่ซุ่มให้เสียงอ๋อเอ้า ตายไปแล้วมึง โอ้โห มึงมาแบบไม่ตั้งใจเลย มึงมาแบบดิจิตอลกูก็หลบแบบดิจิตอลแล้วอันนี้อะไรครับ น้ำ อ๋อ ได้เรื่อยๆไหม ทิ้งไม่ได้เก็บไว้ก่อนเผื่อมีประโยชน์ นี่ไว้ทำอะไรครับไม่มีโยนทิ้ง shotgun ครับ เรียบร้อย มึงมามึงมากูมี shotgun แล้ว มามา ต่อให้2ครับ อ๋อ เก็บได้ด้วย วอนวอนวอน ไปแล้วครับ แฟนแดนดิฟสายฟ้าไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้มีบ้านหมู่บ้านโอ้โห บ้านเยอะด้วย นี่ได้เวลาฟาร์มของเจอซอมบวยหัวขี้ครับทำไงครับทำไงส่งแม่งชนแม่งเลย เอาไงเอาไงเอามาขี้ให้สอง มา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 มึงเอาไงมึงกูชนหมดเมืองเนี่ยกูชนอย่างเดียว มามามา รถรถรถเอาไงครับรถ รถรถ รถถอยเร็วๆหน่อย รถชนมัน ชนชนชนเอา ชิบหายแล้วรถพังรถพังกูวิ่งกูวิ่งก่อนกูวิ่งกูวิ่ง เอาเฮ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเอายิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ทำไงยิงไม่ได้ โอ้ยไอ้เหี้ยผีคาน reload ไม่ได้ reload reloading reloading เอาเอาเอา reloading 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 เอา reloading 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 เอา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 แม่งตาม reloading เอาเอาผีคานกูเกลียดมึง เอาเอาเอาแหลกแหลกกระตุก sorry เอา reload เอา reload เอา ตายอีกแล้วเหี้ยแทบร้องไห้อะเมื่อกี้โอ้โห เฮ้ยโอ้โหทหารทหารผีทหารผีท่าห้วยหัวหาร ทหารทหารมีพยาบาลด้วยผิดมีมีพยาบาลก็ต้องมีเลือดดิ มามามาเย็บเย็บซ้ายหมัดซ้ายต่อยขวาหมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายขวาประคานช่าง มีค่ายทหารนะครับต้องมีปืน เมื่อกี้มีผีพยาบาลก็ต้องมีพยาบาลแบบนี้ครับ เฮ้ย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  เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห อะไรวะ อ๋อ อ๋อเป็นที่ตั้งอ่ะ อันนี้เป็นอะไรวะ กระดาษครับกระดาษเช็ดตูด ช่างมันทิ้งยังเป็น แก้วครับ อ๋อเป็นเนตเรียบร้อยครับเป็นเนต เป็นเนต นี่ก็ของมันเป็นเนต เฮ้ยอะไรวะกางเกงยัดเข้ ใส่ครับ นี่มีกางเกงใส่แล้วเว้ยกูไม่โป๊แล้ว แทงเข้าไปนี่ฉีดยาวันละเข็ม อ๋อฉีดยาอ๋อเพิ่มเลือดโอ้โห โอ้โห ดูซอมบี้สิครับ โอ้โห ไม่หาปืนไม่ได้กูตายหา นี่อันนี้คืออะไรครับ ช่างมัน โอ้โห ซอมบอยโฮกี้มึงมา กูพร้อม มา ตายเป็นตาย มึงมา มึงมา เอาปีทานไม่ได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ เอาไม่ตาย กูวิ่งหาปืนก่อนเร็ว กูวิ่งเร็ว กูวิ่งเร็ว กูวิ่งเร็วปืนไหนปืนไหนปืนไม่มี ปืนเอ้ยเจอปืน เก็บสิครับ เฮ้ยแป๊บนึง reloading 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 เอามันขี่คอ reloading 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 โอ้โหโชคดีเจอปืนแล้วเนี่ย เอ็ดเคโอ้ซอมบอยโฮกี้อยู่ฝั่งนู้นอันนี้โอ้รถถังอะไรวะ อะไรครับ หมวกทหารเอ็ดเค เอาแล้วครับ แล้วจะไปฝั่งนู้นยังไงอะ ช่างมันครับ มีว่ายน้ำด้วยเฮ้ยเท่เท่ยัง มา มา ผมมีว่ายน้ำไม่เป็นเหรอครับ ยิงมัน เรียน headshot headshot ทำหมดยัง ทำยังครับ ทำหมดยังครับ หมดแล้ว เอา ขึ้นไงอะ ว่ายน้ำไปเหรอวะ โอ้ดูท่าว่ายน้ำโอ้น้ำไม่ขยับสักนิด เป็นเกมนี้สมจริงมากๆสมจริงมากๆโอ้ เกม นี้เอามีรถใต้น้ำด้วย ดำน้ำได้ไหม ดำน้ำไม่ได้ครับว่ายน้ำไม่เดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย ใครอะ Who are you I see you ใครครับ ใครครับ ครับ เอ้าหรือว่าคน ชูนิ้วอะไรมึงชื่อนิ้วอะไรชูมืออะไร มีอะไรอะ คืออะไรครับ อะไรเฮ้ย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 ซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะ เนี่ยมาจากไหนตั้งเยอะแยะเฮ้ยเนี่ยยูเกลียดไอ้ซอมบี้กัดโอ้โห โอ้โห เกลียดมึงมากเลยไอ้ซอมบี้ตัวนี้ ดำน้ำไม่ได้ครับลอยน้ำไม่เดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย ใครอะ Who are you I see you ใครครับ ใครครับ ครับ เอ้าหรือว่าคน ชูนิ้วอะไรมึง ชื่อนิ้วอะไรชูนิ้วอะไร
ชื่อนิ้วอะไร
มีอะไรอะไรอะ
เนี่ย
คืออะไรครับ
คืออะไร
อะไรเฮ้ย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 ซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะ มาจากไหนตั้งเยอะแยะเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเกลียดซอมบี้กัดโอ้โห โอ้โห เกลียดมากเลยซอมบี้ตัวนี้ กินน้ำครับ โอ้โหเกลียดมากเลยยาดอก มาได้โอ้โหเกลียดจริงๆเลย ฉีดยาฉีดยา เรียบร้อยครับ มีรถสักคันนี้ อยากเดินนั่นเลย โอ้ซอมบี้โอ้โหโหดอ่ะ ไม่ถ้าไม่มีปืนอยู่ไม่ได้เกมเนี้ย ซอมบี้โหดหายหนีไม่ได้ตีต่อยมันก็ไม่ได้ โอ้เกลียดจริง เกลียดจริงจริงครับเกมนี้ ทำให้ผมได้ขนาดนี้สุดยอดเลย เราปลื้มในที่ทำให้เราบ่นได้ขนาดนี้ ตรงนั้นมีเมืองครับ มีกำแพงสูงด้วย ต้องวิ่งไปดู เกมนี้ก็เหนื่อยโคตรไวเลย เวลาจะพักต้องอยู่นิ่งๆไม่งั้นนี่ เกมนี้ช่างโอ้โหสุดยอด มีซอมบี้ครับอยู่ที่12นาฬิกา ซอมบี้หนึ่งตัวมากไว้เลยจะฆ่ามึง เก็บอะไรมาเลย มีแม็กกระสุน2แม็ก reload ไม่ได้ สองตัวสองตัว headshot double kill super kill จิงเชียวเลยไม่ใช่พีบีครับ 4 นัด สองนัดหนึ่งตัวครับเกมนี้โอ้โหสุดยอด เป็นเกมนี้เปลืองมากกระสุน เอ้ยมีไอ้อะไรวะ โอ้ยเวลาซูมมันไม่ซูมเข้าไปใกล้มันซูมเหมือนซูมที่เดิมอ่ะ เคเสื้อเทไหมเกมนี้มีเสื้อแล้วมีกระสุน2นัดครับ4นัดครับ ทิ้งปืนยิง2ตัวน่าจะไหวอยู่ ประเทศอะไรอ่ะ เอ้ยตบ headshot วิ่งวิ่งเอาวิ่ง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 เอากระดูกหักยิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอือ headshot โอ้ยผีนอนเฮ้ยผีนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ขอจากลาคลิปนี้
ไม่เอา
เกมเล่นยากมากๆเลยเกมนี้ขอจากเป็นแค่นี้ครับ CKDCM บ๊ายบาย
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม ถ้าไม่ รักไม่ต้องมา ทำแบบนี้ให้ เอาเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่นะไม่ ไม่ไม่กูปีนขึ้นแล้วมึงขึ้นเอาโอ้โหมันขึ้นในทางนู้นโอ้ยเกือบไอ โอ้ ไม่นะไม่โอ้ชีเชต ไม่ ไม่ เฮ้ย เอ้ยปืนเอากระเป๋าเต็มโอ้ไม่โอ้โหแป๊บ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 ขอทิ้งก่อน แป๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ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 โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกมโอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่ปีแล้วปีแล้วมึงตามกูไปได้ไหมตามกูปีแล้ว ตามไม่ได้เว้ย โอเคครับ เรามาทิ้ง